คุณแม่ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ผมขอโทษนะครับคุณท่าน
ไม่เป็นไร คุณประจินออกไปเถอะ มีอะไร
พวกเราอยากรู้ค่ะว่าทำไมคุณแม่ถึงเลือกให้พี่คล้าเป็นผู้ดูแลทุกอย่างของเลิศวรา
คุณแม่ คุณแม่จะเอาแต่นิ่งเงียบไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย
แล้วใครให้พวกแกมาขึ้นเสียงกับฉันแบบนี้
แต่อย่างน้อยคุณแม่ก็ต้องบอกเหตุผลมาว่าทำไมคุณแม่ถึงให้พี่คล้ามาดูแลกิจการของหนูกับพี่กูล
อยากรู้เหตุผลใช่ไหม เหตุผลของฉันก็คือ ฉันต้องการให้กิจการของเลิศวรา ได้รวมศูนย์อยู่กับคนที่คู่ควร
คู่ควรเหรอคะพี่คล้ากับนางลายทองไม่ใช่แค่ยังไม่หย่ากันแต่ยังแอบได้เจอกันที่โรงแรมแล้วก็แอบไปมีอะไรกันถ้าคุณแม่ยกทุกอย่างให้พี่คล้าทุกอย่างมันก็ต้องตกเป็นของนางลายทองด้วยอย่างเงี้ยคู่ควรตรงไหน
ก็เพราะเรื่องนี้ไง แกพูดเรื่องนี้ขึ้นมาก็ดีแล้ว เพราะเรื่องนี้ถึงได้ทำให้ฉันตัดสินใจใหม่ที่จะให้แอคลาวมาเป็นผู้สืบทอดกิจการของเลิศวราต่อจากฉัน
เรนไม่เข้าใจอะค่ะ คุณไม่ได้หมดสติเพราะแอลกอฮอล์ แล้วคุณจะแกล้งหมดสติไปทำไมอะคะ
ผมไม่ได้แกล้ง ลายทองวางยาผม
คุณลายทองวางยาคุณ
คุณทำอะไร
มันก็แค่ยานอนหลับอ่อนๆ ฉันเห็นว่าคุณไม่ได้พักผ่อน ฉันก็เลยอยากให้คุณนอนหลับที่นี่สักตื่นสองตื่น
คุณเห็นว่าผมโง่ ขนาดนั้นเลยเหรอ ใครให้คุณทำแบบนี้ การตา คุณตกลงอะไรกันไว้
ถึงคุณจะเป็นสามีฉัน ไม่ใช่สิอดีตสามี แต่คุณก็เป็นนักธุรกิจ คุณไม่รู้เหรอว่าความลับทางธุรกิจเขาไม่บอกกัน ก็ การตาเขาเสนออะไรทำนองนั้นให้ฉันอย่างที่คุณคิดนั่นแหละค่ะ แต่ว่าฉันปฏิเสธไป
ถ้าอย่างนั้นคุณต้องการอะไร
ฉันต้องการให้แม่คุณ อกแตกตายให้ฉันเห็นเท่านั้นเอง ตอนนี้คุณก็เห็นแล้วนะว่าฉันกำลังจะทำอะไร ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะ ว่าคุณจะดื่มไหม ดื่มให้ชีวิตคู่ ที่แสนจะเฮงซวยของเรา
เรนไม่เข้าใจอยู่ดีอะค่ะ ในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณลายทองเขาใส่ยาลงไป แล้วคุณดื่มทำไมอะคะ
ที่ผมยอมดื่มทั้งๆที่รู้มันมียา ก็เพราะมันเป็นทางเดียวที่จะทำให้คุณแม่เนี่ย ยอมรับให้ผมเป็นผู้สืบทอดของเลิศวรา และมันเป็นทางเดียวที่จะทำให้เราพลิกกลับมาเป็นผู้ชนะ คือต้องทำให้คุณแม่เห็นว่า คนอื่นเลวร้ายกว่าเรา
แล้วคุณทำแบบนี้มันไม่เสี่ยงเกินไปเหรอคะ
เสี่ยงแต่ผมจำเป็น
แล้วถ้าคุณแม่ไม่เชื่อคุณล่ะ
ครับคุณประจิน ได้ครับเดี๋ยวผมรีบเข้าไป
มีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณแม่เรียกเราเข้าไปพบ ตอนนี้อังกูลกับอัยการอยู่กับคุณแม่แล้ว
เรื่องผู้สืบทอดหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรหยุดอำนาจเงินผู้คนต่างพร้อมจะไล่คว้า ไม่มีผู้ใดหลีกหนีอำนาจเงินพ้นด้วยไม้จะได้มา และเงินก็ทำเปลี่ยนดำเป็นขาวได้ราวกับเลขได้อย่างนั้น